แบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือน ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เดือน กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้จัดทำข้อตกลง นายวิษณุโพใจ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก สังกัด สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประเภทของสถานศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการกำหนดมาตรฐาน การจัดการศึกษาไว้อย่างชัดเจน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรเพื่อจะเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการรวมถึงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร โดยมีสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีระบบการติดตามนิเทศ และผู้เรียนได้รับการศึกษาที่เหมาะกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สูงขึ้น และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก มีการบริหารจัดการ เป็นไปตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ และยึดหลักการบริหารแบบธรรมาภิบาล ส่งผลให้ครูและบุคลากร สามารถปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ภายใต้อัตลักษณ์คุณธรรมขององค์กร โปร่งใส ตรวจสอบได้ รับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริตซึ่งจะส่งผลให้สถานศึกษา ผู้เรียนได้รับการดูแล จากการศึกษาที่เหมาะสม การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการได้ทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้สอดคล้องกับความต้องการ เกิดผลทางการเรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมีนวัตกรรมของผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งนำมาใช้ในการบริหารจัดการ มีแผนพัฒนาและแนวทางการดำเนินการที่ชัดเจน มีการประเมินผลและนำผลมาปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพทุกปี และมีการวิจัยความพึงพอใจของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทั้งด้าน คุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารและการจัดการ และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตามค่าเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ ครูดำเนินงานตามแผนอย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนมีสมรรถนะ และมีทักษะการดำรงชีวิตตามที่กำหนดในแผน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก เกิดความร่วมมือกับผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน ครูร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างให้มีทักษะ สมรรถนะ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยการมีความร่วมมือจากชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก ได้รับการพัฒนาทั้งระบบที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ครูเกิดการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับผู้บริหาร สามารถนำผลไปใช้เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบด้วยใช้ความเสมอภาค เท่าเทียม และมีคุณภาพ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการบริหารจัดการภายใต้ โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนแห่งศาสตร์พระราชา สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก ก่อตั้งขึ้นด้วยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทางด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต จึงได้เล็งเห็นโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้นำแนวคิดมาต่อยอด เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ ภายใต้ โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนแห่งศาสตร์พระราชา เพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอด